สวัสดีทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะมาสอนรับของฟรีอันนี้ค่ะ จะเป็นมงกุฎ Valkyrie สีม่วงพาสเทลนะคะ น่ารักแล้วก็สวยมากๆค่ะ ชิ้นนี้นะคะเขาเนี่ยจะมีการแจกนะคะตอนหกโมงเช้าค่ะ ของวันที่ สี่ สิงหาคมนี้นะคะ ก็คือตอนนี้เลยนะ โดยของฟรีชิ้นนี้นะคะ สามารถรับได้ฟรีเนี่ยจากใน map นี้เลยค่ะ Push Simulator นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะทิ้งลิงก์ map ไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ เมื่อทุกคนนะคะเข้ามาใน map แล้วเนี่ยตรงนี้นะคะเขาจะมีเป็นฟรี UGC นะแล้วก็มีการแจกทั้งหมดเนี่ยเขียนไว้นะคะ สองพันห้าร้อย ชิ้นด้วยกันนะณตอนนี้เนี่ยยังไม่มีคนรับไปเลยนะคะทุกคนเพราะงั้นเนี่ยใครนะคะที่เพิ่งมาเห็นคลิปนะคะกำลังจะทำเนี่ยสามารถมาตรวจสอบนะคะ ได้ที่ตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็ในการรับของฟรีนะคะ ทุกคนเนี่ยจะต้องมาเปิดไข่นะคะ ทั้งหมด สองพันห้าร้อย ฟองนะคะ จึงจะสามารถรับของฟรีชิ้นนี้ได้ค่ะ โดยทุกคนเนี่ยก็จะต้องเป็น สองพันห้าร้อย คนแรกด้วยนะคะ ที่ทำ quest นี้สำเร็จค่ะ ในการเปิดไข่นะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถเดินมาที่ตรงนี้ได้นะ มันจะมีเป็นไข่ค่ะ ซึ่งมันจะมีทั้งหมด สาม ฟองนะคะ ฟองแรกสุดเนี่ยที่มันเป็นสีฟ้านะคะ มันจะถูกที่สุดนะคะ แนะนำให้ทุกคนเนี่ยเปิดเฉพาะฟองนี้นะคะ เพราะเราเนี่ยจะต้องเปิดไข่นะคะ ทั้งหมด สองพันห้าร้อย ฟองนั่นเองนะ ซึ่งในการเปิดไข่นะคะที่เป็นสีฟ้าเนี่ยเราจะต้องใช้ถ้วยรางวัลนะคะจำนวน ห้า ถ้วยในการเปิดค่ะ ตอนนี้นะคะเรามี สี่สิบห้า นะ เราก็จะมาเปิดให้ดูค่ะ วิธีการเปิดนะคะ กดคำว่า hatch ได้เลยค่ะ เป็นรูปตัว e ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยตัวไข่นะคะก็จะฟักออกมาค่ะ ทุกคนเนี่ยจะต้องเปิดให้ครบนะคะทั้งหมด สองพันห้าร้อย ฟองด้วยนะ ซึ่งตรงนี้นะคะเขาจะมีเป็น auto นะคะ ใครเนี่ยอยากจะ เอ เอฟ เค นะคะ สามารถมากดปุ่มนี้ได้นะคะ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยเรายังไม่สามารถ auto ได้นะคะ เนื่องจากว่าในการเปิดไข่อัตโนมัตินะคะ เราเนี่ยจะต้องจอยกลุ่มของเขาด้วยนะคะ มันจะเป็นกลุ่มนี้ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะทิ้งลิงก์กลุ่มเนี่ยไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ อย่าลืมไปจอยกันด้วยนะ ในการเก็บถ้วยรางวัลนะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถเก็บได้นะคะ โดยการมาต่อสู้นะคะกับเจ้าตัว ห้า ตัวตรงนี้ค่ะ มันจะมีตั้งแต่ระดับ easy นะคะ medium ปานกลางค่ะ ไปเรื่อยนะคะ จนถึงระดับตัวบอสเลยนะ แล้วเขาก็จะบอกค่ะว่า หากว่าเรานะคะต่อสู้เนี่ยชนะแต่ละตัวนะคะ จะได้ถ้วยรางวัลเนี่ยมาเพิ่มเท่าไหร่ค่ะ อย่างลำดับแรกนะคะที่เป็น Pink Dolly เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราชนะนะคะ เราเนี่ยจะได้ถ้วยรางวัลมาเพิ่มนะคะจำนวนหนึ่งถ้วยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะได้ห้าถ้วยเนอะ อันต่อไปเนี่ยก็จะเป็น ยี่สิบห้า ค่ะ เรียงลำดับไปเรื่อยนะคะ จะไม่ถึง หกร้อยยี่สิบห้า ถ้วยค่ะ ซึ่งในการต่อสู้กับเขานะคะ เขาก็จะมีบอกค่ะว่าจำเป็นนะคะว่าเราเนี่ยจะต้องมีค่าความแข็งแกร่งนะคะ เท่าไหร่ อย่างอันนี้เนี่ยที่เป็นเจ้าตัวสีชมพูนะคะ เราเนี่ยจะต้องมีค่าความแข็งแกร่งนะคะ อย่างต่ำหนึ่งร้อยค่ะ ตอนนี้นะคะเรามีค่าความแข็งแกร่งเนี่ย หกพันเก้าร้อยห้าสิบ นะคะ ซึ่งเราสามารถดูได้นะคะว่าลำดับของเราเนี่ยมันแนะนำเท่าไหร่นะคะ อย่างอันนี้เนี่ย หนึ่งพัน ใช่ไหม อันนี้เราสามารถต่อสู้กับเขาได้นะคะ อย่างตรงนี้เนี่ยเขาต้องการ หนึ่งหมื่น นะคะ ที่เป็นค่าความแข็งแกร่งเนี่ย ซึ่งค่าความแข็งแกร่งของเรานะคะ ยังไม่ถึงนะ หากว่าต่อสู้ไปเนี่ยยังไงเราก็แพ้นะคะ เราก็จะต้องมาต่อสู้นะคะ กับคนนะคะที่เราเนี่ยมีค่าความแข็งแกร่งมากกว่าเขานะคะ อันนี้เนี่ยเราสามารถกดที่ตัว E นะคะ เพื่อต่อสู้กับเขาได้เลยนะ วิธีการต่อสู้นะคะ เราก็จะต้องคลิกนะคะที่หน้าจอไปเรื่อยนะคะ จะเป็นการต่อสู้ค่ะ ผลักเขานะคะให้ตกลงไปด้านล่างนะ โดยทุกคนเนี่ยสามารถมากดตรงนี้นะคะคำว่า Auto Push ได้เลยค่ะ เราก็สามารถเลือกได้นะคะว่าจะต่อสู้กับใครค่ะ อย่างของเรานะคะสามารถต่อสู้กับคนนี้ได้นะ เราก็จะมากดที่ไฟปุ่มตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถปล่อยเมาส์ได้เลยนะ มันก็จะเป็นการต่อสู้อัตโนมัติให้เราเลยทันทีค่ะ ไม่จำเป็นนะคะที่จะต้องกดเมาส์อีกต่อไปนะ ในการต่อสู้กับตัวพวกนี้นะคะ เราจะต้องมีค่าความแข็งแกร่งเนอะ โดยทุกคนเนี่ยสามารถสะสมค่าความแข็งแกร่งได้นะคะ จากการมา train ค่ะ ตรงนี้นะคะ เขาจะมีเป็นรูปดัมเบลเนอะ หากว่าเราเนี่ยเข้ามายืนในวงกลมนะคะ ที่เป็นสีเหลืองตรงนี้เนี่ย มันก็จะมีนะคะพวกดัมเบลต่างๆนะคะ โดยลำดับแรกนะคะ ทุกคนเนี่ยจะได้ดัมเบลเป็นสีชมพูเนอะ พอทุกคนนะคะกดเนี่ยคำว่า auto train นะคะ จะเป็นการเพิ่มค่าความแข็งแกร่งนะคะ เป็นการยกดัมเบลไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะมีการบวกเพิ่มนะคะ บวกหนึ่งไปเรื่อยๆนะคะ โดยตอนนี้เนี่ยเรานะคะมีทั้งหมด เจ็ดพัน แล้วนะ ทุกคนนะคะสามารถมาเปลี่ยนดัมเบลได้นะคะ โดยการดูค่ะว่าค่าความแข็งแกร่งของเรานะคะ อยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ เจ็ดพัน เนอะ เราก็สามารถยกดัมเบลเนี่ยที่ แปด กิโลได้ค่ะ มันก็จะมีบอกอยู่นะคะว่าต้องใช้ค่าความแข็งแกร่งเท่าไหร่นะ จึงจะสามารถยกดัมเบลเนี่ยที่มันหนักขึ้นได้ค่ะ อันนี้นะคะเราจะกด take เลยนะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมายกกันค่ะ นี่นะคะ เราก็จะมาอัปเดตตรงนี้ก่อนนะที่ด้านล่างค่ะ ส่วน Auto Train นะคะ เขาจะเป็นการยกดัมเบลอัตโนมัตินะคะ ไม่ต้องกดคลิกหน้าจอนะคะ เพื่อยกอีกต่อไปนะคะนี้เราก็จะยกไปเรื่อยนะคะ มันก็จะบวกเพิ่มเนอะ หากว่าทุกคนนะคะ ยกไปเรื่อยเนี่ย อย่างตอนนี้นะคะ เรามี เจ็ดพันห้าร้อย เนอะ หากว่าเราเนี่ยยกไปนะคะ เราถึง เก้าพัน เมื่อไหร่เนี่ย ตรงนี้นะคะ เราก็จะสามารถกด take ได้นะ แล้วมันเนี่ยก็จะสามารถยกดัมเบลเนี่ยที่มันหนักขึ้นได้ค่ะ ทำให้เรานะคะได้ค่าความแข็งแกร่งเนี่ยตรงนี้นะคะ เพิ่มขึ้นด้วยนะ ให้ทำแบบนี้วนไปนะคะ ไปยกดัมเบลที่มันต่ำๆก่อนนะคะ เพื่อเพิ่มค่าความแข็งแกร่งค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หากว่าเราเนี่ยค่าความแข็งแกร่งเพิ่มนะคะ เราเนี่ยก็ไปเปลี่ยนดัมเบลนะคะ ไปยกอันที่หนักขึ้นนะคะ แล้วก็มาต่อสู้นะคะกับเจ้าตัวพวกนี้ค่ะ พอเราต่อสู้สำเร็จนะคะ เราได้เป็นถ้วยรางวัลนะคะมาเนี่ยเราก็เอาไป hatch ไข่นะคะ เป็นการเปิดไข่ตรงนี้นะคะ แนะนำให้เปิดเจ้าตัวสีฟ้าตรงนี้นะคะ เพียงเท่านี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรานะคะทำครบทั้งหมด สองพันห้าร้อย ฟองนะคะ เราเนี่ยก็จะได้รับของฟรีชิ้นนี้ไปค่ะ อย่างตรงนี้นะคะ เขาจะมีบอกอยู่นะคะว่าเราเนี่ยเปิดไข่ไปแล้วกี่ฟองนะคะ อย่างของเราเนี่ยเปิดไปแล้วสี่ฟองนั่นเองค่ะอย่างอันนี้นะคะ เขาก็จะมีบอกนะว่ามีคนรับไปแล้วเนี่ยหนึ่งชิ้นนะคะ คือมันหายไปหนึ่งอันนะคะ โดยทางด้านซ้ายมือนะคะ ทุกคนจำเป็นต้องรู้ด้วยนะ มันจะมีเป็นรูปน้องหมาค่ะ ตรงนี้นะ ทุกคนเนี่ยจะต้องมาลบพวกสัตว์เลี้ยงที่เราเปิดไว้แล้วนะคะ มันจำเป็นมากๆนะคะ เพราะว่าความจุนะคะของกระเป๋าเราเนี่ยจะอยู่ที่สูงสุด สามสิบห้า นะคะ หากว่าไม่ลบเนี่ยมันจะไม่สามารถเปิดไข่ต่อไปได้นะคะ โอเคทุกคนสำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะ ก็เพียงนี้ค่ะ ยังไงก็ไว้เจอคลิปหน้านะคะ บ๊ายค่ะ